สวัสดีครับ PPTV HD 36 และ SP นะครับนำชมมาติดตามชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลรีโว่ไทยลีกครับนัดที่ 20 ของฤดูกาลนะครับไปกันที่สนามทรูสเตเดียมหรือว่าสนามบอลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับติดตามชมการแข่งขันเกมระหว่างทรูแบงค็อกยูไนเต็ดกับราชบุรีมิตรผล FC นะครับ สำหรับเกมนี้มีผมยุทธชัยจิรขวัญชัยและคุณรัชนิพงศ์วรสลินรับหน้าที่เป็นทีมผู้บรรยายครับ
ครับตอนนี้ แบงค็อกยูไนเต็ดนะครับอยู่อันดับ 2 ของตารางนะครับ ตอนนี้ลงสนามไปแล้ว 19 นัดครับ มีอยู่ 36 คะแนนครับส่วนทางฝั่งราชบุรีครับ 19 นัดมีอยู่ 20 คะแนนอยู่อันดับที่ 12 นะครับ
วานเดอร์เจอกับเอกลาภวานเดอร์ตัดมาขวาแล้วยิงลูกนี้ต้องปัดทิ้งออกไปก่อนครับกำพล ก็ถือว่ายิงได้ดีครับแต่ว่ามันกลางประตูไปหน่อยครับ ฝากไปเฮอร์เบตตี้เอามีวิ่งทะลุครับเฮอร์เบตตี้ยกกลับมาแล้วครับวานเดอร์มาทางขวา วานเดอร์สับแล้วก็ พยายามจะยิงยัดเสาแรกครับบอลไปเข้าข้างนะครับ
โอ้โหได้ยิง 2 ครั้งติดต่อกันเลยครับวันเดอร์หลุยครับ ดูจังหวะนี้ครับคาร์เตอร์เนี่ยมงตั้งมาให้แล้วก็วันเดอร์สับขาหลอกแล้วก็ยิงอัดมันไปเข้าหน้าต่างด้านข้างครับแล้วก็นี่จังหวะที่เขาเลี้ยงตัดเข้าไปยิง ต้องถึงมือกำพลครับปัดออกไป
พีรพัฒน์ให้กับวานเดอร์ครับถึงก่อนนะครับมีปวีขวางอยู่ วานเดอร์หลบมา1วานเดอร์หลบไป2วานเดอร์แต่เหลี่ยมขวาก็มาจะตัดเข้าขวาติดราชาอีครับ อู้หลบทั้งปวีทั้งเอกลาภไปดื้อๆเลยครับวานเดอร์
โอ้โหบอลจากทางด้านซ้ายของวันเดอร์ครับ เกือบมุดมาได้ยิงเหมือนกันครับดูครับหลบหนึ่งแล้วก็เอกลาภ ไม่พ้นครับราชอีเนี่ยแย่ไว้ได้ครับ และสุดท้ายปวีต้องหวดทิ้งไปก่อน
ให้กับเฮอร์เบตตี้เอาแถวลูกนี้ ผู้ช่วยไม่ได้ยกธงนะครับแต่เดี๋ยวต้องดูว่าผู้ตัดสินว่าอย่างไรผู้ตัดสินก็ไม่ว่าอะไรครับจังหวะติสตองโดเหมือนก็โดนเกี่ยวอยู่นิดนึงนะครับ
จังหวะจะหลุดไปด้วยนะครับ
เอาทีมเยือนไม่สนใจครับ ไม่เสียฟาวก็ลุยต่อเกียรติศักดิ์ ให้แดเลครับ คืนกลับไปเกียรติศักดิ์ มาที่แดเลครั้งหนึ่งหากับแดเลจะไปเองก็เปล่า แดเลข้ามฝั่งมาครับบอลถึงลองจิว ลองจิวเข้าสายลองจริงลูกนี้โอ้โห โอกาสลุ้นหนแรกของราชบุรีครับซ้ายของสตีเฟนลองจิว
โอ้โหเกือบเป็นทีเด็ดเลยครับ บอลเล่นกัน3คนครับกิติศักดิ์เดเลแล้วก็ข้ามฟากไปที่ลองจิวกดด้วยซ้าย เกือบหายครับเสาสอง นานๆขึ้นมาทีครับแต่ได้จบครับ มาไงก็ไม่ทันเลยครับวรุษ
วิสรุตเปิดปวีพลาดอาแล้วครับบอลทางขวา ขวาของวานเดอร์ไหลต่อพิรพัฒน์ซ้ายยกมาดูกำพลครับเหนียวจริงๆครับรับติดมือเลยครับเสาแรกกฤษณานนท์ให้ราชาอีขวามีขอบอลครับเลือกยกมาลูกนี้โอ้โหวารุธชกทิ้งอ้าวบอลมาติดที่สิทธิโชค สิทธิโชคทางขวาครับ กลับมาที่ราจาอี ราจาอีให้ลองจิวลองจิวไหลต่อสิทธิโชคเปิดลูกนี้ติดครับสุพรรณโขกทิ้ง ยังได้อยู่ครับราชอีเปิดมาลูกนี้ถึงดาเลโขกตั้งแล้วก็ติดเอเวอร์ตันซ้ายจริงลูกนี้เกียรติศักดิ์ติดเอ้ายังเจอบอลคืนกลับมาไม่ถึงกฤษณนนท์ครับเป็นเฮเบอร์ตี้มาฉกได้แล้วจะสวนครับ ทิ้งมาทางซ้ายโอ้แต่ว่ากำพลออกมาถึงก่อนวันเดอร์ครับ แต่มุมของราชอีเปิดมาก็โดนโขกทิ้งโดยคาร์เตอร์เอ้าเข้าซ้ายยิงลูกนี้ติดเอ้ายังไม่ได้ทิ้งโอ้โห กลับตัวยิงโดยแดนเลครับ จริงๆเนี่ยถ้าปล่อยให้เอกลาภนี่ถือว่าโอกาสจะจะแจ้งกว่านะครับ
ไปรีบนิดนึงครับดาเล วืดเลยครับปวดวืดครับ
ปกเกล้าให้กับติสตองโดครับ ติสตองโดให้ลูกนี้ยังติดแล้วผู้ตัดสินคุณสงกรานต์บุญมีเกียรตินะครับเป่าจบ 4-5 นาทีแรกเกมที่ม.ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ แบงค็อกยูไนเต็ดกับราชบุรีมิตรผล FC ครับยังเสมอกัน 0-0 ครับ เกมครึ่งหลังครับราชบุรีครับ เปลี่ยนมาบุกจากซ้ายไปขวา ดูตรงนี้นี่ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นนะครับ ราชาอีครับเปิดมาลูกนี้ได้หมกแล้วลูกนี้มา เบาเกินไปครับจังหวะโมของแยนเส้นครับไปเข้ามือวรุษครับ
โอ้โหได้โขกซ้ำจังหวะสักครู่นี้ครับ เคลียร์กันไม่ขาดครับดูครับ วิศรุตเปิดมาแล้ว บอลตรงนั้นเนี่ยมาตกตรงหน้าเยนเส้นแต่เบาครับวรุษเนี่ยเห็นลูกแล้วก็คว้าไว้ได้
เสรีโชคจะคืนก็ไม่กล้าเอาเตะอัดแล้ว อย่างดีครับแยนเส้นเอาเคลียร์มากลายเป็นของดีครับบอลที่แดเล่ลองจิววิ่งฉีกมาแล้วครับเอาละครับลองจิวถึงก่อนด้วยนะครับโอ้แต่ว่าพยายามจะยิงเร็วครับแต่กลายเป็นยิงผิดไปเองครับสตีเฟนลองจิว
โอ้โหใจร้อนครับลองจิว
ปกเกล้าให้วันเดอร์ครับ เจอกับปวีนะครับ วันเดอร์แต่งโอ้โหปวีล็อกปวีดึงแล้วผู้ตัดสินเอายังให้ไปต่อวันเดอร์ ลองจริงเลยครับลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ เจ้าตัวก็ไม่ล้มเอาฟาวนะครับพยายามจะฝืนเล่นครับวันเดอร์
ขืนตัวแล้วเลยครับดูครับปวีดึงหนึ่งครับ ดึงสอง แล้วตรงนี้ต้องปล่อยนะครับปวีไม่งั้นเนี่ยอาจจะเสียจุดโทษได้ครับแต่ว่า พอโดนตัดมากๆนี่ก็ ยิงก็เบี้ยวเหมือนกันครับวันเดอร์ นี่ครับออกไปเลยครับ
เปิดลูกนี้ไม่ถึงสิทธิโชค แดนเลจริงเลยครับลูกนี้โอ้โห หลุดเสาไปนิดเดียวเกือบได้ลุ้นครับลูกยิงไกลของแดนเล
โอ้โหเกือบ35 หลาครับเดเล ดูครับ ราชอีเปิดมาเนี่ยเอเวอร์ตันหม่งเคลียร์มาแล้วเข้าทางเดเล นั่นเลยครับโอ้โหกด นี่ถ้าหายเข้าไปในสวยงามมากนะครับ จับแล้วไม่มีใครเข้าครับยิงเลยครับ บอลเฉียวเสาออกไปวรุษเนี่ยบินเช็คแล้ว
นะครับจังหวะนี้เฮบาตี้เข้าซ้ายแล้วกดลูกนี้โอ้โห มา ก็ยังเซฟไปได้ครับกำพลครับ และน่าจะฉลับนิดนึงด้วยนะครับ
ดูครับ บอลจากณัฐวุฒิครับไหลกับเบเบตี้ไปแอบทางฝั่งขวานะครับตัดเข้ามาแล้วก็ลูกเก่งครับยิงแล้ว น่าจะปลายมือของกำพลครับ บอลเนี่ยโค้งแล้ว นี่ครับโดนครับกำพลเซฟไว้
ออกซ้ายมาธิติพันธ์ข้างหน้ามีวิ่งโฉบมาลูกนี้เอาถึงก่อนด้วยถึงก่อนด้วยครับณัฐวุฒิคืนมาแล้วยิงลูกนี้แม่มีตัวยืนคุมอยู่ครับแยนเส้นแปรทิ้งออกมายังได้อยู่ครับวิสรุต ไหลให้เอเบตี้ซ้ายยิงลูกนี้ไปตรงตัวกำพลครับโอกาสอีกครั้งหนึ่งของแบงค็อกยูไนเต็ดก็ยังไม่ได้ครับ อ้าวย้อนคืนมาแต่ว่ายังมีตัวครับวิสรุตให้เฮอร์บาตี้เข้าซ้ายเฮอร์บาตี้หลอกจ่ายลูกนี้วานเดอร์ขวาจริงโอ้แล้วก็ กระชอกนิดเดียวก่อนจะตามมาตะปบ โอ้เป็น super save อีกครั้งของกำพลครับลูกยิงด้วยขวาของวานเดอร์ลุยส์
เซฟลูกยิงของวันเดอร์อีกแล้วครับ ดูครับเฮเบอร์ตี้ไหลให้สวยมากครับมันเอื่อยไปนิดนึงครับแต่ว่ายังยิงได้ครับแต่ว่า ไม่ผ่านกำพลครับ กำพลนี่สถิติก่อนเกมนี้เนี่ยเป็น ผู้รักษาประตูที่เซฟเยอะที่สุดครับในไทยลีกฤดูกาลนี้นะครับ
เฮอร์บาตี้หยอดมาลูกนี้บอลตกพื้นแล้ววันเดอร์ กดด้วยขวาแต่ว่าบอลโด่งไปอีกครับ ลูกนี้ถือว่ายิงยากนะครับบอลมันค่อนข้างจะใกล้ตัวครับ
ได้เก็บตกครับดูครับ เปิดเข้ามาแล้ว ตรงนั้นเนี่ยเป็นเยนเซ่นหม่งทิ้งออกมาแล้ว วันเดอร์ต้องรีบยิงครับเพราะว่ามีมนตรีเนี่ยเข้ามาบีบแล้วครับ นี่ครับ แล้วก็ออกไปเลยครับ
ตอนนี้เลยช่วงทดเวลา4นาทีมาแล้วด้วยนะครับ กำพลครับเปิดยาวแล้วผู้ตัดสินคุณสงกรานต์บุญมีเกียรติครับเป่าจบ90นาทีครับเกมที่สนามม.ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต จบ 0-0 ครับเกมระหว่าง True Bangkok United กับราชบุรีผล FC ครับจบ90นาทีก็แบ่งกันไปทีมละ1คะแนนเสมอ 0-0 ครับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับการถ่ายทอดสดแล้วนะครับคุณรัชนีพงศ์วรสดินและผมยุทธชัยจิรขวัญชัยและก็รวมถึงทีมงานทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ